พุทโธ โลเก อุปปันโน พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก ภาวนาพุทโธไว้ ท่านจะพบกับความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีวัตถุมงคลดีๆมาฝากท่านได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับวัตถุมงคลในคลิปนี้ก็จะเป็น รูปหล่อของหลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งรูปหล่อรุ่นนี้ก็จะไม่ทันหลวงปู่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกเลยนะครับจะเป็นรุ่นหลังนะครับที่ทางวัดบ้านจานเนี่ยได้สร้างออกมาเพื่อให้ประชาชนหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่หมุนเนี่ยได้นำมาสักการะบูชากันนะครับก็ถือว่าเป็นรูปหล่อที่น่าเก็บแล้วก็น่าสะสมน่าใช้น่าบูชามากนะครับนี่แล้วครับผมจะนำให้ดูนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น รุ่นลายมือนะครับ นี่ก็อยู่ในซองเดิมๆนะครับแล้วก็จะมีรูปหล่อของหลวงปู่หนึ่งองค์แล้วก็จะมีผ้าจีวรแท้ๆนะครับทางวัดบอกว่าเป็นผ้าจีวรแท้ๆของหลวงปู่เลยที่ นำมา ใส่หรือว่านำมาบรรจุในซองเนี่ยเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เช่าบูชากันนะครับ สำหรับในซองเนี่ยก็จะมี ใบฝอยนะครับหรือว่า ก็จะมี การอธิบายการสร้างการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเลยนะครับว่า ใน ใบ ฝอยเนี่ยมีอะไรบันทึก ให้เราได้รู้กันบ้างนะครับก็น่าจะมีเกี่ยวกับประวัติของหลวงปู่นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ท่านได้ฟังไปเลยนะครับ รุ่นลายมือมหาเศรษฐีหลวงปู่หมุนทิตตสีโรสิริอายุ109 ปีวัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ พระปรมาจารย์อมตะเถระห้าแผ่นดินแกร่กล้าในสมาธิกสิณถือสัจจะเท่าชีวิตสืบสานพุทธาคมสำเร็จลุนพระอริยเจ้าแห่งนครจำปาสัก วัตถุประสงค์ ได้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในการละสังขารของหลวงปู่หมุนทิตตสีโร ครบรอบ10 ปี ซึ่งท่านได้ละสังขารไปเมื่อวันอังคารที่ 11 มีนาคม 2546 จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 10 ปีพอดี ในการนี้ทางวัดและคณะกรรมการจึงได้จัดสร้างวัตถุมงคลไว้เป็นที่ระลึกและนำมาสร้างสาธารณกุศลตามเจตนารมณ์ของหลวงปู่หมุน โดยจะนำปัจจัยที่ได้นำไปสร้างศาลาอเนกประสงค์ เพื่อบำเพ็ญสาธารณกุศลต่างๆ ซึ่งวัตถุรุ่นนี้ทางวัดได้จัดสร้างมาตั้งแต่ปี 2553 โดยหลวงปู่พาอธิวโร อายุ 86 ปี วัดบัวระลม อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ ศิษย์เอกหลวงปู่มุมวัดปราสาทเยอ อีกทั้งหลวงปู่พาท่านยังสืบสานพระเวทวิทยาคมสายสมเร็จลุน ต่อจากหลวงปู่หมุน ท่านได้ประกอบพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกตลอดไตรมาส 3 เดือนเต็ม จากนั้นทางวัดได้นำวัตถุมงคลรุ่นนี้มาตั้งอยู่หน้าโลงแก้วที่บรรจุสรีระสังขารในมหาเจดีย์ เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2554 จนถึงวันที่ 11 มีนาคม 2556 เป็นเวลา 2 ปีเต็ม ก่อนที่จะนำมาให้ศิษยานุศิษย์ได้ทำบุญบูชานำปัจจัยไปสร้างศาลาอเนกประสงค์สืบต่อเจตนารมณ์ของหลวงปู่หมุน สำหรับที่มาของมหายันต์ลายมือมหาเศรษฐีนี้มีที่มาที่นับว่าอภินิหารมาก ครั้งหนึ่งเมื่อปี 2545 ขณะที่ท่านพักอยู่ในกุฏิที่วัดบ้านจานในช่วงเวลาเช้าตรู่ ท่านกล่าวกับคุณอำนวยศิษย์ก้นกุฏิว่า นี่ไม่ต้องจัดอาหารเพราะจะมีคนมาจากกรุงเทพจัดอาหารมาถวายเยอะแยะ น้าหน่วยก็ยังแปลกใจแบบงงๆ อยู่ว่า ไม่เห็นมีใครส่งข่าวว่าจะมากราบหลวงปู่พอเวลา 11 โมงกว่า ก็มีรถยนต์คันหนึ่งวิ่งมาจอดข้างพระอุโบสถพร้อมกับลุง ข้าวปลาอาหาร จำนวนมากพอเจ้าภาพเลี้ยงพระเพลเสร็จก็นำเอาผ้าขาวพร้อมหมึกดำมากราบหลวงปู่หมุนขอให้ท่านช่วยประทับลายมือลงผ้าเพื่อเป็นสิริมงคล จะได้นำไปติดที่ร้านอาหารที่เพิ่งเปิดใหม่ หลวงปู่ท่านก็ตอบว่าถ้าเอาหมึกดำทามือท่านจะแพ้และคันมากจะเขียนยันลายมือมหาเศรษฐีให้แทน เสร็จแล้วท่านก็เขียนยันนี้ใส่ผ้าขาวให้เจ้าภาพคนนั้นนำไปติดที่ร้านอาหารซึ่งในเวลาต่อมาเพียงระยะเวลาปีเดียวร้านอาหารก็เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีถึงทุกวันนี้ สำหรับยันลายมือมหาเศรษฐีนี้หลวงปู่หมุนท่านบันทึกด้วยตัวธรรม เป็นตำราวิเศษของสมเร็จลุน แห่งนครจำปาสัก ผู้ใดมียันนี้ไว้เปรียบเสมือนว่าชีวิตชะตาของมหาเศรษฐีจะทำมาหากินจะทำการค้าใดๆก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ประวัติโดยสังเขป พระภิกษุสงฆ์ผู้เคร่งครัดในสัจจะบารมี ผู้เรืองเวทวิทยาแก่งกล้าในกสิณ ถือสัจจะเท่าชีวิตถือธุดงค์เป็นวัด แสวงหาวิชาความรู้ทางพระเวทวิทยาคมและบำเพ็ญเพียรพระกรรมฐาน ทั้งสมถกรรมฐานทายาทผู้สืบสายพุทธาคมสายพระอริยะเจ้าสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสักแห่งราชอาณาจักรลาว ผู้เคารพศรัทธาต่างก็กล่าวขวัญถึงหลวงปู่หมุนทั้งด้านอิทธิฤทธิ์ต่างๆความเข้มขลังในพลังจิตของท่านเป็นที่ยอมรับจากครูบาอาจารย์ทั่วประเทศ อายุการ109 ปียังคงมีร่างกายแข็งแรงและสติสัมปชัญญะบริบูรณ์มีความจำดีเลิศสามารถพูดกับญาติโยมที่มากราบนมัสการและเล่าเรื่องราวย้อนหลังสมัยก่อนได้เป็นอย่างปกติ ทั้งนี้สืบเนื่องจากท่านได้บำเพ็ญเพียร วิปัสสนาธุระมิได้ขาด หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ผู้มากด้วยเมตตาบารมี แม้แต่หลวงปู่หงเกจิแห่งวัดป่าช้าทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ยังเคยให้หลวงปู่หมุนลงกระหม่อมให้ และเวลาที่ญาติโยมถามถึงหลวงปู่หมุน หลวงปู่หงท่านจะยกมือท่วมศีรษะและบอกกับลูกศิษย์ของท่านว่า หลวงปู่หมุนเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มาก สำหรับประวัติโดยย่อของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล สกุลเดิมศรีสงคราม หรือแก้วปากปิ่น ถือกำเนิดวันพฤหัสบดีเดือน 5 ปีชวด พ.ศ. 2437 ณ บ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่หมุนได้ร่ำเรียนทั้งเวทวิทยาและสมถกรรมฐานจากครูอาจารย์จากหลายท่านหลายสำนัก การเดินทางในสมัยนั้นเป็นที่ลำบากยากเย็น ต้องเดินเท้าเปล่าผจญอันตรายจากผีป่าหรือสัตว์ร้ายนานับประการ หลวงปู่ไม่ได้ย่อท้อ ท่านเดินทางไปศึกษาวิชาอาคมที่สำนักตักกศิลาแห่งบ้านจิกใหญ่ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ในยุคสมัยนั้นเป็นยุคภิกษุสงฆ์นิยมเดินธุดงค์ออกแสวงหาวิชาความรู้จากครูบาอาจารย์ตามป่าเขาลำเนาไพร โดยเฉพาะบริเวณแถบชายแดนไทย ลาวและเขมร ซึ่งเป็นพื้นฐานแห่งจิตอำนาจโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำราพิชัยสงคราม อาทิคัมภีร์นิติประกาศิตคัมภีร์ธนูเวทว่าด้วยการแต่งเครื่องครอบมนต์ในสงครามเป็นต้น ท่านได้ศึกษาคัมภีร์มูลกระจาย เมื่อท่านสำเร็จการศึกษาวิชาการต่างๆจนครบหลักสูตรแล้วก็เก็บบริขารออกธุดงค์ในป่าถิ่นทุรกันดารในชนบทเดินเท้าเปล่ามาที่กรุงเทพมายังวัดเทพธิดารามเพื่อศึกษาเล่าเรียนจนกระทั่งสอบได้เปรียญ 5และร่ำเรียนวิชาบางอย่างกับสมเด็จพระสังฆราชแพร ร่ำเรียนวิชากับพระพิมลธรรม นาควัดอรุณราชวราราม หลวงปู่ได้เป็นครูสอนวิชาคัมภีร์มูลกระจายสูตร ภาษาบาลีล้วนอยู่หลายปี หลังจากนั้นก็เก็บบริขารเดินธุดงค์ติดตามพระอาจารย์ทองดีเป็นเวลา1 ปี จากนั้นก็เดินเท้าเปล่ามาทางภาคใต้ไปพำนักอยู่กับอาจารย์ทิมวัดช้างให้เพื่อปฏิบัติกรรมฐานและแลกเปลี่ยนวิชาอาถรรพ์เวทกับพระอาจารย์ทิมประมาณปีกว่าๆและยังร่วมพิธีสร้างพระหลวงพ่อทวดปี 2497 จากนั้นธุดงค์เข้าเขตมาเลเซียและไปศึกษาวิชากับหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงพ่อขำวัดเขาแก้ว หลวงพ่อเงินวัดมะปรางเหลืองหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ พระอาจารย์สิงห์วัดป่าสารวันหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหลวงพ่อสอนวัดเสริงสาง และครูบาอาจารย์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่ทำให้ท่านมีคุณวิเศษก็คือครูบาอาจารย์สายสำเร็จลุน แห่งนครจำปาสักพระอริยเจ้าแห่งราชอาณาจักรลาว ครูบาอาจารย์ผู้ที่ทรงไว้ซึ่งคุณวุฒิและวัยวุฒิอย่างยากที่จะหาครูบาอาจารย์ท่านใดในปัจจุบันเทียบได้ เป็นที่เชื่อกันว่าหลวงปู่ท่านสำเร็จวิชาธาตุสี่มาจากสายสำเร็จลุน พระผู้ทรงอภิญญาจากฝั่งลาวซึ่งเป็นที่รู้กันว่าสายวิชาสายท่านนั้นเป็นวิชาลึกลับที่ปุถุชนคนธรรมดามิอาจร่ำเรียนสำเร็จ ผู้ที่จะเข้าถึงได้ ต้องบำเพ็ญบารมีมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน และนี่แหละครับก็จะเป็นใบฝอยที่ ติดมากับซอง ที่ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้บูชากันนะครับสำหรับรูปหล่อรุ่นนี้ ก็จะสร้างด้วย นวโลหะนะครับเทดินไทยโบราณใต้ฐานฝังผงเก่านะครับและทับทิม ที่เคย ปลุกเสกไว้นะครับ พร้อมตะกรุดเงินณเศรษฐีตอกโค้ดเทาะมหาพรหม และหมายเลขไทยกำกับ สร้างจำนวน 1,099 องค์เท่านั้นนะครับ สำหรับพระคาถา ที่จะนำมาบูชาหลวงปู่หมุน ก็มีดังนี้นะครับ พระคาถาบูชารูปหล่อของหลวงปู่หมุนให้ตั้งนะโมสามจบ ตั้งจิตระลึกถึงครูบาอาจารย์หลวงปู่หมุนฐิตสีโลเป็นที่ตั้ง แล้วกล่าวดังนี้นะครับ ตัวกู ลูกพระพุทธองค์ครูสิทธิครูธงองอาจ ไม่ประมาทครู พบรอยก้มดู เจอครูกราบไหว้ ให้ภาวนาสามคาบ หมายเหตุ ถ้าหากถวายสิ่งสักการะบูชา ก็ให้ถวายหมากพลูดอกไม้ปลาดุกย่างไก่ย่าง ปลาล้าสับข้าวเหนียวน้ำเป๊ปซี่จุดธูปสามดอกแล้วจึงค่อยอธิษฐาน ตามความปรารถนาเทิน และนี่แหละครับก็จะมี ใบฝอยเนี่ยที่ทางวัดเนี่ยแนบมาด้วยนะครับก็จะมีประวัติแล้วก็มี การสร้าง แล้วก็มีการที่หลวงปู่เนี่ยได้ไปศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคมต่างๆจากครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยแล้วก็พระเกจิอาจารย์ต่างๆเนี่ยหลายรูปเลยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิอาจารย์ดังๆทั้งนั้นเลยนะครับที่หลวงปู่เนี่ยท่านไปได้ร่ำเรียนมาเนี่ยครับ ก็ ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับ หลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นรูปหล่อของหลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานเนี่ย ที่น่าบูชาแล้วก็น่าเก็บสะสมมากอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับรุ่นนี้จริงๆแล้วก็สร้างไม่เยอะนะครับสร้างแค่พันกว่าองค์นั่นเองนะครับก็ถือว่าสร้างน้อยนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งนะครับที่มีเก็บสะสมเอาไว้บูชานะครับสำหรับรูปหล่อรุ่นนี้จริงๆเนี่ยผมก็ชอบมากนะครับเพราะว่า รูปแบบ ลักษณะเนี่ย ก็จะสวยงามนะครับออกแบบได้อย่างสวยงามแล้วก็ดูเข้มขลังดีนะครับ ใบหน้าก็จะเหมือนหลวงปู่มากนะครับ ก็สวยงามนะครับถึงแม้ว่าจะ ไม่ทันหลวงปู่อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับแต่ว่าก็ถือว่าน่าใช้น่าบูชาอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ดีครับผมถือว่าดีน่าเก็บน่าสะสมดีครับ ใครมีก็นำมาคล้องคอห้อยบูชากันได้นะครับสำหรับเรื่องของประสบการณ์วัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ย ถึงแม้ว่าจะทันท่านเสกหรือว่าไม่ทันเนี่ย ก็จะมีพุทธคุณที่ใกล้เคียงกันเลยครับหรือว่าเหมือนกันเลยนะครับ หลวงปู่ท่านจะอธิษฐานจิตหรือไม่อธิษฐานจิตปลุกเสกเนี่ยก็ใช้ได้ทั้งนั้นเลยครับขอให้เป็นรูปของหลวงปู่เนี่ย แล้วก็ได้นำเข้าพิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ทันท่านหรือไม่ทันท่านเนี่ยก็ถือว่ามีประสบการณ์เกือบทุกรุ่นเลยนะครับเรื่องของโชคลาภเมตตาเนี่ยการขอยังไงเนี่ยก็ผมก็จะมีอยู่ใน ใบฝอยที่ผมได้อ่านให้ท่านได้ฟังกันแล้วนะครับก็ ใครที่สนใจก็ลองศึกษาแล้วก็สะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่กันดูนะครับผมว่ารับรองนะครับว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ย ตอนนี้รุ่นที่ทันท่านก็ราคาไปไกลมากเลยนะครับก็เหลือที่รุ่นที่ยังไม่ทันเนี่ยเรามีปัจจัยน้อยเราก็ค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมนะครับถึงจะว่าไม่ทันท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับแต่ว่าจิตของเราเนี่ยยึดมั่นถือมั่นแล้วก็เคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านชาแล้วเนี่ย ผมว่าดีทั้งนั้นแหละครับทั้งที่ทันท่านอธิษฐานจิตและไม่ทันนะครับ อย่าไปคิดถึงเรื่องพุทธพาณิชย์นะครับคิดถึงเรื่องศรัทธาเนี่ยเอาไว้ให้มั่นนะครับเราศรัทธาหลวงปู่ไม่ว่าจะทันท่านหรือว่าไม่ทันท่านเสกเนี่ย ผมว่าดีทั้งนั้นแหละครับดีทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็นรูปของหลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านชาเนี่ยแหละครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ